น้องพรงานเข้าแล้ว ครั้งนี้พรดิ้นไม่หลุดต้องจำนนด้วยหลักฐาน ล่าสุดเจอข้อมูลลับในโทรศัพท์ที่นายกิจเคยลบทิ้งไป น้องพรเป็นผู้หญิงที่ถ้าไม่จำนนต่อหลักฐาน จะไม่มีวันพูดความจริงๆสุดยอดมาก น้องพรไม่สมควรได้อะไรเลย เพราะว่าพรคือต้นเหตุความเจ้าชู้ของน้องพร เราประชาชนสงสารน้องใหม่ที่สุดที่ต้องมาเจอแบบนี้ จนต้องมาจบชีวิตเพราะน้องพรคนที่ใหม่รักขอความเป็นธรรมให้น้องใหม่ด้วย น้องใหม่เป็นผู้ชายที่น่าสงสารที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ทำงานหาเงินสุจริตเลี้ยงเมียรัก ตอนเป็นก็ไม่รู้ว่าต้องมาตายด้วยสาเหตุเรื่องอะไร ตอนน้องตายเป็นดวงวิญญาณกลับไปบ้านก็ต้องมาเห็น เมียรักนอนกลับชายชู้ที่ทำตัวเองตาย ดวงวิญญาณดวงนี้ช่างน่าอนาถจริงๆ ชาติหน้าขออย่าได้เจอคนชั่วช้าพวกนี้อีกเลย เราประชาชนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติ แต่รู้สึกสงสารคุณใหม่จับใจ ไม่มีคำพูดไหนจากผู้หญิงคนนี้ที่สัมผัสได้ว่าเป็นความจริง ความจริงใจแม้แต่คำเดียวตั้งแต่ฟังข่าวมา เชื่อว่าผู้ชายที่ซื่อสัตย์และรักภรรยาอย่างที่สุดในโลกนี้ คงหาผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว สิ่งเดียวที่พรควรได้รับคือรับโทษทั้งเวรกรรมและทางกฎหมาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผัด ชู้ชายทุกคนของพรรักพรด้วยหัวใจ ขอปรบมือให้กับวาสนาที่เลียนแบบไม่ได้ ชีวิตจริงรู้จักอยู่คนคนแบบวรรณพรอยู่กินกับผัวอยู่แล้ว แต่ไปหลอกอีกคนว่าไม่มีใครแล้วนัดเจอแต่ข้างนอก และยังสมัครใจเป็นชู้กันที่ทำงานห้างค้าส่งด้วยกันอีก คนที่สนิทสนิทก็รู้แต่ก็ไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัว พอมีข่าวนี้เลยได้รู้ว่าคนแบบนี้ทำแบบนี้มีหลายที่หลายคนเหมือนกันในสังคม แต่นั่นแหละความลับไม่มีในโลกทุกอย่างมีเวลาและเรื่องราวของมัน ส่วนตัวต้นเหตุก็รับผลกรรมที่ก่อไปจนกว่าจะตาย แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี เราประชาชนเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและเพื่อนคุณใหม่ ขนาดเราเป็นแค่คนเสพข่าวดูข่าวยังมีความโกรธ สงสารมากๆแค้นใจมากๆ ขอให้เวรกรรมตามไวๆ และขอให้คุณใหม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้า ก็ขอให้ได้เจอคนดีไม่ทุกข์ไม่ทรมานใจเหมือนครั้งนี้ เสียดายคนดีๆที่ต้องจากไปเพราะคนที่ตนรัก เพื่อนน้องใหม่คงจะเหลืออดมาก ดูหน้าตาแบบเก็บกดมากทั้งสงสารทั้งเห็นใจ ชีวิตของคนดีๆคนหนึ่งที่ต้องมาจบลง เพราะความไม่รู้จักพอของคนที่ตัวเองรักแบบถวายชีวิต เราประชาชนอึ้งมากตอนที่ว่า แม้แต่ตอนเคาะโลงเพื่อเรียกน้องใหม่กินข้าว น้องพรก็ยังไม่ไปเคาะไม่อยากทำ จนเพื่อนต้องบังคับให้ไปทำนี่ขนาดสามีตัวเองนะ และสามีตัวเองต้องตายทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่ามีตัวเอง ไปคบชู้กับชายอื่นทุกคนที่คบพรล้วนเป็นเหยื่อทุกคน ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งของพรเพราะพรไม่ให้ใครเป็นที่หนึ่งในใจพร ยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งสาวยิ่งยาวนางพรคนนี้แสบจริงๆ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแต่สำหรับบางคนนั้น ใช้ความรักเพื่อหาผลประโยชน์ และหาความสะดวกสบายให้แก่ตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่รักที่แท้จริง และผลที่ตามมาก็คือการหย่าร้างและทำกันตาย ซึ่งก็มีให้เห็นมากขึ้นในทุกวันนี้ คำนี้ยังไงก็ใช้ได้จนตายเลือกคู่ชีวิตผิดคิดผิดไปจนตัวตาย เรายังไม่เข้าใจตรรกะความรักของพรเลย ปากบอกว่ารักมาก แต่การกระทำมันช่างย้อนแย้ง ทำร้ายจิตใจคุณใหม่ซ้ำๆซากๆใช้ความรักความซื่อสัตย์ของคุณใหม่ได้ทิ้งขว้างมากถึงมากที่สุด เคยนั่งถามตัวเองไหมว่าเมื่อไหร่จะหยุดเดาว่าคงไม่เคย ต่อจากนี้ไปก้มหน้ารับใช้กรรมอะไรที่ลั่นวาจาไว้ทำให้ได้ ทุกครั้งที่คิดจะทำอีกให้นึกถึงเรื่องนี้ถ้าลืมเรามั่นใจว่าจะมีคนไปย้ำน้องพรแน่นอน เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้จะอยู่ในความทรงจำชาวโซเชียลไปอีกนานแสนนาน สุดท้ายนี้ขอให้คุณใหม่ไปสู่สุคติ